น้องสิรินันท์ ส่งคลิปมาน้องก็ส่งทั้งวันวันนี้ นะครับ น้องสิรินันท์ส่งทั้งวันมันไม่มีคลิปไหนถูกใจ ครับเท่าคลิป ที่มีตำรวจไปจับ ผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับ ที่ตำรวจไปจับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งไอ้คนเนี้ยไอ้สามเกมนี่แหละครับ มันถูกใจคลิปนี้ก็เลย ไลฟ์สดเลยนะครับเห็นมันถามอยู่เมื่อกี้ตำรวจจับมันถามว่า ใครเป็นคนแจ้งใครเป็นคนแจ้งใครเป็นคนแจ้งนะครับสน.ประชาชื่นไปจับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ใครเป็นคนแจ้งใครเป็นคนแจ้งก็มึงก็ไปก่อนเถอะนะ จริงๆอ่ะทำให้ต้องพวกเนี้ยมัน ตามกันมาแบบนี้นะครับมีนิสัยแบบใครเป็นคนแจ้งใครเป็นคนแจ้งทำไมมาจับป่านนี้ทำไมนี่ไม่ใช่รถตำรวจอะไรเงี้ยนะครับนี่ไม่ใช่ตำรวจตามเขาไปตามไปเดี๋ยวขณะนี้ลองไปดูนะครับ ลุงคนหนึ่งอ่ะกำลังไลฟ์สดอยู่ ตำรวจไม่ปล่อยครับ คืนนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าตำรวจจะไม่ปล่อย วันนี้วันอะไรวันพุธนะครับพรุ่งนี้เขาส่งศาล ไปก็ยังก่อความวุ่นวายอยู่นะครับเขายังไม่รู้ตัวเลยว่า เขาโดนจับเรื่องอะไรแล้วเขาบอกว่าตำรวจสน.ประชาชื่นไปจับ เขาบอกว่า นี่ไม่ใช่รถตำรวจนี่ว่างั้นเขาโดนเรื่องอะไรอ่ะเขาไม่เคยผ่านมาทางไอ้สน.ประชาชื่น คือเขายังไม่รู้เลยเขายังไม่รู้ตัวแสดงว่าเขายังไม่รู้ตัววันนั้น ประกาศเป็นหัวหน้าพรรคที่ผมบอกนะที่ผมเคยไลฟ์สดไปดูได้เลย ไปดูได้เลยนะครับที่ผมประกาศวันที่ผมไลฟ์สดบอกว่าผมมาแจ้งนักร้องไมค์ทองคำแต่ไม่ขอโทษนะไม่ใช่ของไมค์ทองคำหรอกนะครับผมมาแจ้งนักร้อง นะครับพวกเนี้ยชอบร้องเพลง นะครับผมก็เลยเช้าขึ้นมาเนี่ยผมก็ไปแจ้งเลย นะครับผมไปแจ้งความแล้วก็ ซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าร้องเพลงผิดกฎหมาย นะครับผมไปนั่งอธิบายตำรวจฟัง นะครับว่านี่ร้องเพลงแบบนี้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  นะครับ นี่ร้องเพลงแบบนี้นี่ทำเสียงแบบนี้ทำนองแบบนี้นะครับแล้วก็เนื้อหามันเป็นแบบนี้ อีไมล์ด้วยตะวันด้วยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ทีละคนนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย ตำรวจก็โอเคงั้นรับแจ้งเดี๋ยวนะเขาบอกว่าเขาจะ ต้องประชุมคณะกรรมการก่อนนี่ผ่านไปประมาณสัก2 เดือนได้เปล่า ต้องถามผมวันชัยว่าได้2 เดือนหรือยังผมบอกว่าแม่ง ผมติดใจเนี่ยติดใจ วันนั้น อ๋อผมจำได้แล้ววันนั้นวันที่11ใช่ไหม เพราะวันที่10เดี๋ยวนะ วันที่10เราเลี้ยงฉลองครบรอบ2 ปี จำได้แล้วนะครับสวัสดีครับสราวุธ วันนั้นวันที่10เราเลี้ยงครบรอบ2 ปีพอเช้าวันที่11ผมไปแจ้งความนี่แหละคดีนี้ไปดูได้เลยตอนนี้ประชาชื่นนะครับกำลังจับอยู่ ตอนนี้เราไม่ต้องไปปิดบังแล้วเราไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไม่ต้อง ปิดหน้าแล้วเปิดอย่างเดียวเดี๋ยวเราก็เจอกันบนศาลเชื่อเลยครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับเปิดเลย นะครับผมเช้าวันที่11นะครับพงวันนั้นเราไปแจ้งความ ผมไปยังเมาๆอยู่เลยวันนั้นไหนแล้วก็มีแอดมินมีพงวังชายไป3 คนหรือเปล่าวันนั้นน้องอุ๊ไม่ได้ไปมั้งนะเพราะว่ามันงานด่วนวันนั้น ผมอยากไป นะครับเช้าขึ้นมาไปแบบงงเงียเงียเลย ไปนั่งกิน กะเพราเนื้อวันนั้นโอ้โหมันอร่อยมากเลยแล้วผมก็บอกพวกนี้บ่นประจำเลยผมอยากไปกินกะเพราเนื้อแถวแถวนั้นน่ะ แถวประชาชื่นนะครับ ก็จะประกาศทราบนะครับว่า เมื่อกี้เนี่ยที่น้องศรีนันส่งคลิปมาน้องศรีนันส่งให้ผมดูทั้งวันวันนี้นะครับส่งคลิปมาก็ถูกใจคลิปนั้นก็เลย เอามาให้พี่น้องสปปสนะครับกับพี่น้องฝ่ายปกป้องสถาบันนะครับได้รับรู้รับฟังกันนะครับ คลิปผม ไลฟ์สดผมจะไม่ค่อยชอบด่านะครับเดี๋ยว คลิปนี้ยังไม่ด่าพวก หลังจากเอเปกแล้วพวกที่สลิมโลกสวย นะครับที่ด่าผมมาอยู่ ที่ด่าผม นะครับแล้วก็สามกีบด้วย นะครับ หลังเอเปก นี้ หรือไม่นะครับวันพุธหน้าหรือวันอังคารนี่แหละครับ ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดี กับพวกโลกสวย นะครับ ไม่ใส่เสื้อ หนาวแอร์ไหมครับ ไม่หนาวเพิ่งจะเปิดแอร์เมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยผมกำลังจะทำความสะอาดพื้นนะจะเช็ดพื้นทำความสะอาดพื้นเพราะมันฝุ่น เมื่อวานก็รีดผ้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้ ทำความสะอาดพื้น นะครับ ก็เดี๋ยวพอหนาวปั๊บเดี๋ยวหยุดไลฟ์แล้วก็ ปิดแอร์ นะครับก็ดีใจมากเลยวันนี้ที่พอเห็นที่จริงผมจะโทรไปทวง เมื่อกี้ผมดีใจจนแบบลืมใส่เสื้อเลยนะครับเพราะหลังจาก เอเปกนะครับหรือ หรือว่าอาจจะเป็นวันอังคารนี้นะครับผมไม่รู้วันอังคารที่อะไรไม่รู้นะวันอังคารเนี่ย ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับสลิมโลกสวย นะครับผมนัดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันอังคาร นะครับ ถ้าใครอยากไปกับผมนะครับแจ้งมานะครับบอกมานะครับสวัสดีครับผมพี่สิงห์ดำสวัสดีครับ ผมนัดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วว่าวันอังคารเนี้ยไอ้คนที่มันเอา ไว้เนี่ยเอาไอ้ แบนเนอร์ของเราไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนแล้วก็ วันอังคารมันหยุดเหรอ หยุดเรื่องอะไรอ่ะ ผมไปไม่ต้องหยุดดิตำรวจห้ามหยุดนะครับ <laughs> ผมแจ้งไปแล้วนะครับ หยุดไม่ได้นะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำให้ผมถ้าผมจะไปแจ้งนะครับ ต้องขอไปเจ้าหน้าที่ด้วยถ้าเกิดฟังผมอยู่ โลกสวยเยอะสามกีบออกมาเดินกันเยอะเลย17 18ช่างมันเถอะ นะครับเดี๋ยวมารู้ว่าเจออะไรนะครับ ผมนัดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้วเรียบร้อยไอ้สลิมที่มันเอาแบนเนอร์ของเราไปเปลี่ยนแปลงนะครับผิดคอมพิวเตอร์ผิดอะไรวะ ผิดอะไรคอมอ่ะนะพรบคอม นะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันครับ นะครับผมนัดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วแจ้งพี่น้องสปสแล้วก็สมาชิกองค์ดำนะครับให้ทราบว่า ผมไม่เคยปล่อยนะครับคนที่มันด่าเราแบบแรงๆนะครับ คดีจะเป็นยังไงมายังไงนะครับเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันให้ผมทำคดี ผมดีใจจนลืมใส่เสื้อเลยต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับพี่น้องด้วยนะครับว่า ผมดีใจมากเลยที่เมื่อกี้นี่เห็นไอ้น้ำมันโดนจับมันร้องเพลงไงมันร้องเพลงแล้วมันโดนจับเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะต้องประกาศเดี๋ยวเพราะว่านี่นักร้องร้องเพลงยังโดนจับเลยดูดิประเทศไทยอยู่ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยร้องเพลงยังโดนจับเนี่ยประมาณนี้แหละไอ้พวกนี้ นะครับ เรียบร้อยแล้วประชาชื่นขณะนี้นะครับคนต่อไปก็คือ ตามที่น้องศรีนันบอกมานะครับเดี๋ยวก็จะมีคนต่อไป แล้วก็ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวผม จะ โทรไปที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกดดันนะครับให้ รีบออกหมายจับเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับว่ายังมีอีก นะครับคนที่เป็นแกนนำเอเปกอยู่เป็นแกนนำที่จะล้มเอเปกเนี่ย stop เอเปกอะไรของมันเนี่ยนะครับคอยดูนะครับคอยดูแล้วกัน ถ้ามัน ต้อง เกินวันที่18หรือ19นะครับ พี่น้องครับต้องใจเย็นๆ ไอ้พวกนี้โดนแน่นอน แล้วคอยดูพวกเราเดินเกมกันอย่างหนักนะครับ เราต้องเตรียม นี่ผมประกาศไว้เลยนะ เป้องค์ดำนะครับประกาศไว้เลยว่า หลังจากวันที่19เนี่ยเรามีงานทำเยอะเรามีภารกิจเยอะมากนะครับเคตันตะวันเอาวันหลังเอเปก เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีทยอยไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมให้ คือทางผู้ประสานงานของผมนะครับคือพงษ์วังชัยขณะนี้ก็เตรียมหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมให้เริ่มเตรียมหนังสือยังเตรียมหนังสือให้เริ่มเตรียมหนังสือตั้งแต่ วันนี้ วันที่21เนี่ยพงษ์จะลงมาที่กรุงเทพแล้วก็ เราก็จะเดินเรื่องกันนะครับ พร้อม นะครับ เราจะเดินเรื่องกันอย่างหนักนะครับ เอาแล้วผมก็จะจัดแบบเต็ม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 นะครับแล้วคอยดู จัดแบบเต็มไปเลย แล้วเราจะแทบจะไม่มีวันหยุดเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมกำลัง ซ้อมร่างกายฟิตร่างกายผมอยู่นะครับแล้วก็ผมจะ ซุ่มอยู่แบบเนี้ยนะครับว่า วินาทีชั่วโมงข่าวจัดหนักขอบคุณครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ฝากน้องวินาทีชั่วโมงข่าวส่งนะครับส่งภาพมาให้ผมเยอะๆใครที่เป็นแกนนำแล้วก็เป็นผู้ต้องหามาตรา112นะครับนี่สายข่าวผมอยู่นี่นะครับ คอยส่งข่าวอยู่ใน กำลังฟังผมอยู่นะครับน้องคนนี้นิสัยดีมาก เดี๋ยวรวมพลเอาบึ้มๆนะครับ คือเราจะต้องทำกันแบบเอาจริงเอาจังนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโทรหาเป้ หลังจากผมไลฟ์จบแล้ว แล้วคอยดูนะว่า พวกเรานะครับ ก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะโทรไปบอกว่าพรุ่งนี้ มีว.5อยู่นะครับผม ไม่ต้องห่วง นะครับ <laughs> ผมบอกได้เลยว่า ไอ้สามกีบอีกีบ ตายแง่ไง ไอ้พวกสลิมโลกสวย ที่ด่ากูนะครับที่ด่าพวกเรา เตรียมตัวเอาไว้ นะครับ ผมไม่ปล่อยหรอกนะครับผมไม่ปล่อยผมจะไม่มีที่ยืนด้วยคอยดูนะ แล้วผมบอกพวกเราเลยนะเจอไอ้เนี่ยไอ้ที่มันโพสต์ ไอ้ลูกผู้ชายเนี่ยนะห้ามไปทำอะไรเขาเด็ดขาดนะครับเพราะเราจะต้องเป็นโจทก์เท่านั้นเราห้ามเป็นจำเลย นะครับ เราจะต้องเป็นโจทก์เราไม่เป็นจำเลยเราจะต้องไม่เป็นจำเลยแล้วนะครับผมเคยไปจำเลยมาแล้วผมกลัวมากเลยนะครับเรื่องการเป็นจำเลยเนี่ยเบื่อขึ้นศาล วันที่เขาพิพากษาเนี่ยโหแบบ แย่เลยนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับหลังจากเสร็จศึกกปปส.ที่แจ้งวัฒนะผมโดนคนแรก หลังจากป๊อปคอร์นนะป๊อปคอร์นเขาโดนตั้งแต่ยังไม่เลิกม็อบนะ หลังเสร็จม็อบแล้วผมโดนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันน่ากลัวนะครับที่จะเป็นจำเลยผมบอกได้เลยว่าผมบอกน้องๆเสมอนะครับว่าถ้าไม่จำเป็น ไม่จนตัวเรื่องไม่ถึงตัว นะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยเรื่องใช้ความรุนแรงนะครับ เพราะว่าพอเราเป็นโจทก์เป็นจำเลยปั๊บเนี่ย เชื่อผมเถอะว่า คนที่จะช่วยเราอ่ะมันน้อยไม่มีหรอกนะครับไม่มีใครมีเครดิตหรอกตอนที่ยังไม่โดนอ่ะแล้วจะรู้ จะ ตอนนี้ยังไม่โดนอ่ะแบบจะ เอาไว้ง่ายเลยจะห้าวนะครับ <coughs> พอโดนเข้ามาแล้วก็เศร้าถึงครอบครัว นะผมเตือนไว้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่ด่าเรามันจะต้องถูกดำเนินตามกฎหมายอย่างเดียวไม่ใช่ เราเจอมันอย่าไปทำอะไรมันมันโดนแน่นอนมันไม่สนุกหรอกผมนี่กลับบ้านไม่ได้เลยหลังม็อบก็นั่นแหละ หลายคนนะครับหลังม็อบแล้วเนี่ยดักสามกีบ แต่ได้สลิมโลกสวย นะครับแผนเราสุดยอดบอกวังชัยบอกนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเสร็จศึกที่กปปส.ที่แจ้งวัฒนะแล้วเนี่ย พวกกาดหัวหน้ากาดที่มีชื่อ อยู่ในบัญชีหนังหมานะครับ ต้องระเหเร่ร่อนหลายคนมากนะครับ ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดกัน นะครับผมบอกได้เลยเพราะฉะนั้น เราต้อง save ตัวเราให้เยอะที่สุดอย่าให้ไปเข้าทางกฎหมายเด็ดขาด นะครับ ผมนี่ เตือนน้องๆตลอดนะครับแต่ว่าผมตัวห้าวเลยนะผมบอกนะผมอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมตัวห้าวเลยแต่ว่าตอนเนี้ยคือผมอายุเริ่มเยอะขึ้นมันก็เลยเริ่มคิดได้เยอะขึ้น พออายุเราเริ่มเยอะ เราโดนเยอะ นะครับผมโดนไม่รู้ตั้งกี่คดีผมสู้คดีหลุดหมดนะครับแต่ หลุดศาลสุดท้ายนะผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> หลุดศาลสุดท้ายนะศาลฎีกา นะครับโชคดีวันนั้นศาลฎีกายกฟ้อง นะครับ ผมก็เลยเป็นห่วงน้องๆทุกคนที่เดินใกล้ๆผมแล้วก็เดินด้วยกันกับผมนะครับผมห่วงแล้วก็ผมจะเตือน ด้วยสอนด้วยนะครับเพื่อ ไม่ให้เราพลาดพลั้งแม้แต่เดี๋ยวนี้ การเขียนลงคอมหรือการเขียนข้อความนะครับคิดจะแขวนให้คน เข้ามาด่าก็ต้องยอมรับสภาพค่ะบอกเลยงานนี้โดนพรบคอมเต็มๆใช่คือพรบคอมโดนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เอาไปแขวนแล้วเขาควบคุมคอมเมนต์ไม่ได้เผลอเอาอวตารตัวเองมาคอมเมนต์นะครับ ก็ไม่เป็นไรมันมีคนยอมรับผิดอยู่แล้วนี่นะครับ เดี๋ยวผมก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจหมดแล้วว่าเนี่ยคนนี้รับสารภาพแล้วรับผิดแล้วเราก็บอกเขานะครับแล้วก็ ผมนัดทางเจ้าหน้าที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมัน วันอังคารกับวันพุธ2 วันนี่แหละ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกให้เราเลือกเอาวันไหน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะโทรนัดอีกทีนึงแต่ว่า แน่นอน แจ้งความแน่นอนนะครับ แล้วก็มีคดี <coughs> สามกีบอีกเยอะมาก <coughs> นะครับ วันนั้นเรื่องที่เพื่อนของบัง นะครับเพื่อนของบังที่ ไปคอมเมนต์ด่าในเฟซของรอยตู้เขานะครับผมก็เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเขาก็ ผมให้เบอร์โทรรอยตู้ไปแล้วเขาโทรไปเองแล้วไปขอโทษกันเองนะครับเพราะเพื่อความชัวร์เวลาเม้นเองขอโทษต้องไปขอโทษเองนะครับมาประมาณนี้นะครับ
หลังใหญ่แต่จะมีกุฏิหลังเล็กๆแล้วก็เป็นศาลาแล้วก็มี
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนหน้านี้พระ ธุดงค์เป็นคนมาสร้างเอาไว้ตั้งแต่เริ่มแรก
ผมย้ำพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับว่า
แล้วท่านก็ธุดงค์ต่อหลังจากนั้นมีพระธุดงค์
เรามีงานต้องเคลื่อนไหวเยอะเยอะมากนะครับ แทบจะ
พระได้จำพรรษาหรือว่าจำวัด
ตอนนี้ทุกคนขอให้ทุกคน ถนอมร่างกายออมแรงเหมือนผมนี่ อยู่บ้านทำกับข้าว รีดผ้าถูบ้านนะครับ สวัสดีครับ
ประเด็นก็คือหลังจากนั้นชาวบ้านเลยตกลงกันสร้างพระพุทธรูปปางประทานพรขนาด 19
มัน มัดอ๋อมัดนะครับ
ศรีทัศน์ท่านได้มรณภาพ
<laughs> น้องมัดที่เพชรบุรีนะครับ แล้วก็ยายพิมพ์สวัสดีครับ ผมใกล้จะไลฟ์จบแล้วล่ะเพราะว่าดีใจเมื่อกี้ เดี๋ยว ยังมีอีกเคสอีกหลายๆคนนะครับ จะต้องโดนในภายในเวลาไม่กี่ภายใน เดือนเนี่ยเดือนพฤศจิกายนนี้แหละครับ เราจะได้เห็นสามกีบ เดินเข้าคุกกันอีกนะครับ อุ้ยผมฟิตลิ้นทุกวันเลยครับ อุ้ย ไอ้แจ๊ดไปไหนวะ <laughs> อันนี้ฟิตลิ้นเขาฟิตร่างกายอันนี้ฟิตลิ้นโอ้โห ลุงดอนบอกว่านอนคุกคืนหนึ่งค่ะนะ เขาต้องนอนอยู่แล้วคืนนี้แล้วก็หวัดดีครับ โอ๊ต โอ้โหมาไกลเนี่ยมาจากเขมร นะครับ มาจากกัมพูชาเลย
ไปทุกอย่างกลายเป็นที่รกร้าง
คือวันนี้เขาต้องนอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาจับตอนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เขาส่งศาลนะครับ ส่งไปที่ศาล สวัสดีครับพี่สิงห์ดำ โอ๊ตบอกนะครับ เดี๋ยวเขาต้องส่งไปที่ศาล เดี๋ยวศาลจะให้ประกันให้ประกันก็สิทธิ์นะครับ สิทธิ์ของเขา อาจจะได้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานก็ได้ นะครับ ที่เขาเรียกร้องกันก็คือการประกันตัวแล้วก็ มีเงื่อนไข นะครับ ไม่มีเงื่อนไข ถ้ามีเงื่อนไขมาเราก็จ้องอย่างเดียวเลยครับตะครุบมัน ที่จริงอะเราตั้งใจดักสามกีบกันนะครับ ดักสามกีบไปสลิมโลกสวยแม่งมาเล่นเราแล้วโอ้โหเล่นไม่เลิกนะครับมึงเล่นไม่เลิกกูก็จะเล่นไม่เลิกเหมือนกันนะครับ แล้วมึงจะรู้ นะครับว่า นรกมีจริง แล้วก็ ตรงนอนไลฟ์สดอยู่ค่ะ แล้วก็ผมเนี่ย ผมไม่มีแบ็ค ที่ผมบอกผมไม่มีแบ็คไม่มีผู้ใหญ่หนุนหลังไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ และผมก็ไม่ต้องเกรงใจใคร ที่มันบอกให้เกรงใจคนน้องคนนี้นะผมไม่ต้องเกรงใจใคร นะครับแต่ผมเกรงถ้าผมมัวแต่เกรงใจอยู่นะครับสปสไม่ยืนอยู่ทุกวันนี้ ผมบอกไว้เลยนะครับ ฟิตลิ้นเลยใช่ไหม ไอ้เนี่ยเป้มันลิ้นพิฆาตนะฉายามันผมเป็นคนตั้งให้มันเองเป้ลิ้นพิฆาต <laughs> นะครับโอเค ก็ประมาณนี้ดีใจเมื่อกี้ลืมใส่เสื้อนะครับเดี๋ยวกลับไปใส่เสื้อก่อนเริ่มหนาวแล้วสวัสดีครับ